สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปหาหอยกันครับน้าดาไปด้วยวันนี้ อ่ะเอาตังไปแล้ว นี่ครับของบอลก็ไปเหมือนเดิมนะครับ งอกับมีดแล้วก็ตัง โอเคครับไป พร้อมแล้วครับลุยกันดีว่า ไปที่ท่าเรือสีธนูนะครับ บอลเปลี่ยนครับมาวัดพระคุณแล้วกัน นี่ครับน้ำ น้ำลงแล้ว นี่ครับบอลเจอแล้วหอยกันไทย มันจะเอาไปนะ นี่ครับ
มันเกลือได้นะ
กินอะไร เกลือได้อ่ะ
พอมือควักมันก็โดดลงล้าง
อืม
นี่ได้แล้วไอ้ไร
ลูกใหญ่เลยครับ นี่ครับนาดาเจอ
ลูกคลึงไหมเนี่ยลูกคลึง
หอยลายพันผสม
อ่าลูกคลึง
ลูกขึงขึงลูก
ลูกคลึงคลึงกลมคลึงกลมคลึงไล่
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกนะครับว่า มีใครได้อะไรบ้างข้างนอกนู่นครับสี่ห้าคน เจอหอยคราง เอาหอยครางด้วย นี่ ต้องดูดีๆครับ โอ้ข้างหน้าครับบนเจอใครเจอใหญ่ต้อยครับกับผีเหรอ ไปครับไปดูเห็นใหญ่ต้อยบอกว่าผีเอาครับได้ หอยครางเต็มเลยอ่ะ โอ้โหมันเจอครับชายปะ ชายนะ นี่ ต้องดูดีๆครับ โอ้นี่นี่นี่ ตัวใหญ่เลย นี่นี่นี่ หอยชักตีนก็มีครับในนี้ โอ้หนึ่งตัว นี่ใช่ปะ นี่ใช่ปะ ไม่ใช่ครับนี่ นี่ เจอครับ นี่ ดูดีๆดูดีๆ ใช่ป่ะครับตรงนี้ โอ้โหหอยลาย ปลาส้มแมว นี่ครับมันเจอเหมือนกับออยแมงผูเลยครับ มันจะลองเอาไปกินดูยายต้อยบอกว่ากินได้ เนี่ย ดูครับสามคน ไอ้ไรใหญ่ๆต้อย
โอ้ย
หอยจอบ
ไม่จบนี่
โอ้ใหญ่ต้อย
แล้วอ่ะ อย่าต้อยเรือ เอาเพะ
เอาเพ
เอาไปเก่งกับยานัด
ไม่ใช่ นี่นี่เดี๋ยว ดูใหญ่ต้อยทุบนี่ก่อน ได้แหละผีได้เยอะปะ
ได้เยอะมากเลย
อ๋อ
อืมได้มา
อ๋ออ๋อ ดูใหญ่ต้อย
โอ้ยเล่นตัวเยอะ
ตัวเมียใหญ่ใหญ่ต้อยเนี่ย
นี่ตัวเมียเรื่องเรื่องนี่ เด็กกามที
เอาไปย่างทั้งตัวได้ไหมปะนี่ มันต้องเอาขี้ออกไหม
ไม่รู้เมื่อนี่ยังไม่รู้นี่ไม่เคยนี่ เดี๋ยวเขาไปเราถามปีนี้เลยว่าเขา
เนื้อไปลวกแล้ววันก่อน
ไม่ได้หรอก
ลวกกินน้ำจิ้ม
ย่างต่างตัวก็ได้บนถ้าย่างต่างตัวเรียมเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันตัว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 เมียนี่มัน
ว่าย่างต่าง
เขาว่ากินได้หมดมัน
หนูทั้งเต้นไปถึงนู่นอ่ะ
ไม่พื้ ตัวผู้
เอาออกครับ
โอเค มันติด มันเหนียว
ได้เยอะไหมไหนตั้ง
ไม่อยู่เนี่ยอะไรไม่ใช่ค่อยห้าเก่ง
ก็ได้อยู่แล้วนั่นได้หอยกันต้อยแล้วก็ หอยคลาง หอยชักตีน
ได้พีทุกอย่าง
โอ้โห สุดยอด
นี่ได้ห้อยนี่
ได้เหรออยู่ที่หน้าอกก็มีแล้ว
เด้ได้นี่ห้อยตัวเมียกับตัวผู้
โอ้ หอยจอบใส่ไว้ในนี่ โหสุดยอด
นี่ได้แล้วมือเนื้อ
ได้แล้วมือนึง
แข็งเลยอ่ะหนุ่ยก็ได้เลยมือมือนึงอ่ะ นี่ของหนุ่ย
<laughs> เล็ดรู้ไหม
ไปครับดูพี่ ได้เยอะไหม เขาบอกว่าพี่ เขาได้เยอะนะ
ได้สักสองโลมั้ง
โห
สามเลยเลยนั่นน่ะ
โหดูครับ ตัวตัว
มันนัก
เสียนตัวตัวต่อ
ว้าว
มันนัก
มานานแล้วไหมพี่นี่
เรียกมาพร้อมแกนะ
มาพร้อมกับใหญ่ต้อยเลย โอ้โหสุดยอดมากนี่
โอ้
แข็งเลยอ่ะ
แต่อย่าต้อยมัวแต่เอาห้อย
ขาประจำเจ้าเดิม เสียหนาอ้อย
โอ้จบเนี่ย
โอเคครับเจอหอยจอบอ่ะ น่าได้อยากจะดู
จำได้ไหม
อยากจะดู
โอ้บอส
นี่อ่ะ
ผู้เมียน
ตัวผู้
อืม แต่ผู้เอาได้ไหม
กินได้
ได้พี่แต่เอากำ
เอาไหม
เฮ้ย
เอากำมา
โอเคครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อได้ห้อยไปเอาไปเอาไอ้คุ้มตัวเนี้ยเพื่อไปเอาไอ้คุ้ม
ผ้าก่อน
ไปได้
นี่หอยจอบ
บอล เห็นไหมน้ำมันปีนึง
อืออยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
เดินไปทางนู้น
โอ้โหเอายักษ์แป๊บนึงครับ
อืมได้ไหม
โอ้โหเหนียวมาก
ขึ้นไหม
ขึ้น ตัวเมีย ไปจอบตัวเมีย
อืม
โหได้เงื่อเลย โอเคนะ
อ่ะ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะ นี่ นี่
โอ้กล้ามใหญ่มากเลย
เอานี่มันออก อุ้ยใกล้มัน เอานี่ออกก่อน อืม นี่ โอ้ไข่แดงเอาใส่ไว้ในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ตัวใหญ่มากครับตัวผู้ตัวนี้ อุ้ยอะไรดำๆนี่ปากมัน เฮ้ย อืม ขี้มัน ขี้มันขี้มัน
นี่ โอเค
อืม ได้ได้ได้ ใส่ตุ้ง
โอเคครับเจอ หนึ่งตัว น่าจะ ตัวเมียนะ
อืม นี่อ่ะ
อืม โอ้โห ไข่แดงเลย ใส่กรง โอ้ย เจ็บเอว โอเค สุดยอด ปลากันเลยอ่ะ ปล่อยเลย ไม่รู้อุ้ยได้หอยครางมาด้วย
มันเป็นปากใช่ไหม
อืม โอเค
เราว่ามาจำตรงนี้บอล
อืม
ฟังมันกันมามันกันรวยจิตนั่น
นี่ตัวนั้น
นี่นะตัวนั้น ตัวนี้เลยกลางอยู่ตา
อืม
ไล่ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ไม่มี มันอยู่รอมา
มาไหมวันนี้แกมาไหม อ๋อ นี่ ตัวใหญ่เลยอุ้ย ตัวครับตัวใหญ่เลย โหดูฝูงปลาครับข้างหน้านี่ เยอะมากเลย มาดูครับนาดาได้เยอะป่ะ อะไรกัน
หอยหอย
หอยกลม
หอยลูกครึ่งเหรอ
ได้ดู อู้ได้อยู่
ได้อยู่
เดี๋ยวจะต่อยหอยนี่
แต่ก็ยังไม่เยอะ
โอเคครับ มาถูกพ่อยที่เราได้นี่ นี่ตัวเมีย ต่อยในน้ำแล้วกัน นี่ตัวเมีย อืม อืม โอเคเลย เอาทุ่ง อันนี้ตัวผู้ครับตัวใหญ่เลยนี่ ทุบไม่แตก นี่ไปกัน โอ้โห
โอ้ยล้น ขี้มัน ตัวผู้ขี้จะเยอะว่ะ นี่ก็ตัวผู้ อืม ไม่ได้ เหลือตัวนึง หมดเนี่ยในท้องที่ได้ดิ นี่ครับ สองคนรวมกันก็ได้กินแล้วนี่บันไดหอยนี่มาสองตัวนะ นี่ครับ เอาไปลองชิมดู โอเคนะครับ กลับบ้านกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย